โอเคผมขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกับวันสงกรานต์แบบนี้นะครับ โอเคคุณผู้ชมนะฮะนี่ฮะแต่งชุดอย่างนี้ธีมสงกรานต์แน่นอนนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาพาเจ๊งกันครับผมเติมไป 3,500 บาท นะครับเติมนี่นะตอนนี้มี 8,100 คูปองนะครับ ผมจะมาลุ้นนะครับสำหรับปืนเว้ยผมเห็นปืนเนี่ยไอ้เจ้าเนี่ยเห็นแล้วแบบ รู้สึกว่า มันแบบมันต้องโดนนะครับ แต่คือจากที่ดูมาแล้วนะไม่ค่อยมีคนใช้แสดงว่ามันต้องเปิดได้ค่อนข้างยาก นะครับวันนี้จัด 3,500 บาทผมเตรียมใจมาในระดับหนึ่งแล้วล่ะถ้าเกิดว่า 3,500 ไม่ได้ อาจจะมีคลิปต่อไปมาถลุงจนกว่าจะได้ครับต้องมาดูกันนะครับว่ามันจะมีกี่คลิป หรือมันจะได้ในคลิปนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่เป็นว่าผมจะเติมจนกว่าจะได้ M4 กระบอกนี้นะครับเติมครั้งละ 3,500 บาทแล้วกันนะเพราะว่าเติมหนักกว่านี้คงไม่ไหวนะครับเอาซอฟๆคลิปละ 3,500 แล้วกันนะครับมามีเอฟเฟกต์5ครับผมเวลายิงได้ก็จะประมาณนี้นะแต่ต้องอัปเกรดเอานะครับ อันนี้ฮะอัปเกรดแล้วปืนก็จะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งสวยไม่สวย สวยครับสวยเลยนะฮะมีแจ้งเตือนการฆ่านะครับผมนะฮะอีกรอบอีกรอบนะครับ อีกรอบนึงฟืบเนี่ยสวยสวยนะ เท่ดีนะรูปลักษณ์สูงสุดนะครับ อันนี้คือก็ต้องอัปเกรดไปแหละถ้าอยากได้นะครับ ซึ่งไอ้พวกอัปเกรดเนี่ยก็ต้องเสียไอ้พวกนี้อีกนะฮะยุ่งยากไปอีกเสียตังค์ไปอีกนะครับอัปเกรดไปก็จะเป็นเซอร์ไพรส์เนี่ยมีลิ้น <laughs> มีลิ้นยาวออกมานะครับก็ประมาณนี้แล้วก็ขั้นสุดท้ายครับผมจะเป็นกล่องนะเวลายิงได้จะกลายเป็นกล่องตัวตลกไปนะครับประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้สำหรับ M4 ที่ผมอยากได้นะ The Flu นะครับมา ซึ่ง ราคานี่ครับผมมันจะเป็นกล่องให้ลุ้นนะราคา60 UC ต่อการเปิด1ครั้งนะผมจะเปิด10ครั้งเลยแล้วกันนะเพราะว่ามันลดด้วย นะครับมันลดด้วยเนี่ย นะครับ ของในกล่องก็จะประกอบไปด้วยชุดที่มันไม่ได้ใช้ ชุดไอ้พุชุดกากๆครับชุดเกลือๆนะ ถ้าอยากได้ในเซตหนึ่งแต่ละเซตที่ผมจะเปิด10ครั้งนะผมขอไอ้พวกเนี้ยอย่างน้อยมีติดให้ผมสักหน่อยก็ยังดีนะเพราะว่ามันเป็นชิ้นส่วนในการอัปเกรดใช่ไหมอย่าลืมว่าผมถ้าชอบการเปิดอย่างนี้สำหรับ PUBG หรือการเปิด FIFA Free Fire อะไรต่างๆนานานะครับกดไลค์มาครับผมใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับมาคุณผู้ชม เปิด540เฮ้ยโอ้โหแว่นตา เนี่ย อันนี้คือ10รอบครับผมแว่นตามันโคตรกาก <laughs> โคตรเกลือผมบอกเลย ปึ๊บรองเท้ามาทำไมวะ นี่ไง ได้อย่างนี้มันยังโอเคครับ ได้สเปรย์มันยังโอเคเว้ย อันนี้คือหมดไปแล้ว1,000นะทำไมมันหมดเร็วจังวะ ฮึบสเปรย์ สเปรย์ โอ้โหผมบอกเลยครับสเปรย์ โอ้ได้โอ้ยได้มาตั้งคูณ6นะ ได้กล่องฟรี6กล่องครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยมันเนี่ยหมดไปครับแป๊บเดียวเองนะ เฮ้ยมึงหมดเร็วไปนะบางทีเนี่ย เอาไป สเปรย์ รองเท้าซ้ำ หมวกไม่เอาโอ้โหเสื้อ จัดต่อครับผม กางเกง โอ้โห เกลือมากเลยอะ เสื้อครับ อันนี้ผมไม่ได้ไปดูใครเปิดมาเลยนะผมเลยไม่รู้ว่ามันเกลือขนาดนี้ไม่แปลกใจเลยที่แบบผมเห็นน้อยมาก นะครับบางตานี่ไม่เห็นเลยนะไอ้แบบไอ้ปืนไอ้เจ้าเนี่ย นะครับ เวลามันยิงมันจะแจ้งเตือนใช่ไหมถ้าเราอัปเกรด โอ้โหสเปรย์อย่างเยอะ เสื้อ ไม่เอาได้ปะล่ะ กี่พันแล้วไม่รู้ครับตอนนี้ กางเกง อันนี้เหมือนเป็นโบนัสแถมใช่ไหม เหมือนเป็นโบนัสแถมนะครับ โอเคซึ่งตอนนี้เหลือ 3,000 เองอ่ะคุณผู้ชม เปิดได้กี่รอบเนี่ย โอ้โหสเปรย์ ดูดิ ไม่ใช่แล้ว เฮ้ย สเปรย์รัวๆ ปืนปืนไม่มี ปืนเถอะ ปืนเถอะ โอ้ ปืนเถอะ รองเท้านี่ 3-4 คู่แล้วมั้งเนี่ยกับชุดเนี่ย โอ้โห โอ้โหอันนี้บ้าเอ้ย โอ้โหหมดแล้วครับ มาทีละชิ้นแล้วกัน ทีละชิ้นครับ ได้ปะวะ ได้ปะวะ ปืน ปืนเถอะวัตถุดิบ ปืนเถอะ เชี่ย เรียบร้อยครับ 3,500 บาทนะเว้ยทุกคน บ้าไปแล้ว เดี๋ยวนะผมได้อะไรมาบ้างโอเคครับผมเติมเพิ่มเรียบร้อยแล้วครับผมเติมเพิ่มมาอีก 7,000 บาท ไม่เชื่อแต่เติมเผื่อแหละนะครับผมจะใช้อีกแค่ 2,000 แล้วกัน จะใช้อีกแค่ 2,200 แล้วกันนะครับ มานะครับไม่ใช้เกินกว่านี้แล้วนะเอาเป็นคลิปละ10,000พอนะเพราะว่าถ้าหนักกว่านี้มันเยอะมากนะวันนี้ คือเติมไปแล้ว10,000นะเว้ย10,000นี่ไม่ใช่น้อยๆนะสำหรับผมเนี่ยสำหรับหลายๆคนไม่รู้อะแต่สำหรับผมมันเยอะมากเลยครับ10,000มาครับเจ๊งฟีฟ่าเจ๊งฟรีไฟมาเจ๊งต่อใน PUBG Mobile กู มาครับผมทุกคน ยังไงมา เปิด ปืนเถอะ โอ้โหกางเกง รองเท้ามึงมาครบชุดเลย หนึ่งรอบผ่านไปครับ รอบที่สองสเปรย์ครับ อะไรวะน่ะ โอ้โหสเปรย์อันนี้คือ1,000นะครับ รอบสาม หมวก เฮ้ย เสื้อมันออกรัวๆเลยอ่ะทุกคน โอเคได้อันนี้มา6กล่องนะครับ โอเค ทีละ1ครั้งไป600พอแล้วกันครับ เฮ้ย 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 ที่รัก ที่รัก เขาได้ปืน
ว้าเอา
ไอ้เชี่ย
ว้าว
แต่เขาเติม10,000
ฮะ ไหนบอกว่า3,000
<laughs> เติมเผื่อไง เพราะว่ามันคุ้มไง เชี่ยไม่คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้ปะวะโอ้โหใครมันจะไปคิดว่ามันจะได้เร็วขนาดนี้วะเฮ้ย เชี่ยแล้วที่เติมมานี่คืออะไรวะเนี่ย ที่เติมมานี่คืออะไรวะไอ้บ้าเอ้ย ไม่น่ารีบเติมเยอะเลยครับแต่ไม่เป็นไร ผมว่าผมคุ้มแล้วนะครับ เฮ้ยมาไงวะน่ะเดี๋ยวไปดูดิไปดูดิ อันนี้คือได้แล้วใช่ไหม ได้แล้วใช่ไหม ไหนวะ ไหนวะ นี่ไง สุดยอด จนได้ครับผม อัปเกรด เราเลือกอัพได้ปะอ๋อมันต้องอัพทีละขั้นด้วยปะ ต้องอัพทีละขั้นด้วยครับ ไอ้คนไม่เคยมีมันก็จะตกใจอย่างนี้แหละครับไม่ต้องแปลกใจครับทุกคนนะมาอัปเกรดเลยแล้วกัน เรียบร้อย อัปเกรดสำเร็จครับเอฟเฟกต์การฆ่า อ๋อต่อไปอัปเกรดปืนโอ้โห เดี๋ยวนะ ผมอยากได้เนี่ยแจ้งเตือนการฆ่า ผมต้องไปเปิดลุ้นอีกเหรอ เดี๋ยวดิ โอ้โหนี่ต้องมาเปิดเอาไอ้เจ้าแท่ง ไอ้เจ้าแท่งนี่อีกเหรอ วัตถุดิบ ใช่ปะ My God ทำร้ายกูเกินไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะทุกคน เดี๋ยวนะครับผมมีอะไรยังไงโอ้โหโลกเลยกูตอนนี้ โลกเลยครับ ผมบอกได้เลยว่าโลกจัดๆเดี๋ยวนะผมจะอัพอีก ไอ้ขวานนี้มันใช้แบบไอ้นั่นแรกได้ด้วยนะ ซึ่งไม่เป็นไร เราต้องเปิดเอาไอ้เจ้านี่เป็นหลักครับวัตถุดิบ เอา โอ้โห ชิบหายแล้วครับต้องเปิดต่อฮะ ต้องเปิดต่อหาเว้ย เพน เปิดอย่างนี้คุ้มกว่าปะมันไม่คุ้มกว่าหรอกแต่แบบรู้สึกว่ามันแบบได้ของดีกว่า เอาไหนๆก็ไหนๆก็ตอนแรกว่าจะทำเป็นคลิปหลายคลิปถ้าเกิดว่ามันไม่ไหวก็ ให้เสร็จในคลิปเดียวเลยแล้วกันครับ หรือถ้าเกิดว่ามันเกินกำลังไปก็เดี๋ยวแยก2คลิปครับ เพราะมันจะยาวไปเดี๋ยวต้องมานั่งตัดคลิปอีกนะครับ ผมว่ามันไม่มาง่ายว่ะทุกคนเอาตรงๆนะ ได้ปืนแล้วแต่แบบ ปวดหัวเลยมันไม่มีขายเหรอ ขอที่จับอะเขาเรียกอะไรอะไม่รู้ มาดิ ก็มาดิครับ มาแล้ว1 2เถอะ2เถอะโอ้โหเพนไม่เอา โอ้โห มาดิครับ มาเถอะครับ อุ้ยมาสวยสวยสวย สวย10กล่องมากล่องหนึ่งผมแฮปปี้ เหลือโอเคได้อยู่ จัดไป ฮึบโอ้โหอะไรวะเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยอยากรู้ โอ้โหหมวกแม่งมารัวๆเลยครับทุกคน โอเค โอเค ฮึบเอ้ยสวยงาม พอแล้วพอแล้วตอนนี้เหลือ200อัปเกรด สวยงาม2ขั้นแล้วนะครับ2ขั้นแล้วนะ ต่อไปขั้นที่3เนี่ยเป็นขั้นที่ผมอยากได้ที่สุด ต้องใช้ไอ้เจ้านี่อีก3อันนะครับ ต้องใช้ไอ้เจ้านี่อีก3อันแล้วก็ขวด paint นี่ผมว่าหาง่ายซื้อเอาก็ได้นะครับขวด paint เนี่ยซื้อเอาก็ได้ต้องการไอ้เจ้านี่อีก3อันเท่านั้นคุณผู้ชม มาเถอะ โอ้โหชุด ไอ้บ้าชุด มาทำไม แต่ก็ดียังไม่เคยได้ครับ โอ้ มึงเกินไปอ่ะ เชี่ยมึงไม่ใช่ละ อะไรเนี่ยสวัสดิการแคน คืออะไรวะคืออะไรครับทุกคน ส่งไหมอ่ะส่งก็ได้ไป คืออะไรวะครับ มาเถอะครับ3อันเอง3อันเองเพื่อน ล่มไม่เอา โอ้โห โอ้โห โอ้โหไม่ไหววะทุกคน มันเชื่อมันเกินไปแล้วว่ะ มันไม่ไหวว่ะ กางเกง เสื้อลายดอก โอ้โห หนึ่งไม่นับหนึ่งสักทีอ่ะทุกคนอ่ะ ผมไม่ไหวนะเว้ยอย่างเงี้ย โอ้เหี้ย คือกูได้ปืนว่ายากแล้วมันลุ้นอันนี้แม่งยากกว่าครับทุกคน ผมจะบอกให้ เฮ้ย มึงมาสองอันมึงโอ้ยโอเค มันเปลี่ยนเป็นไอ้เจ้านี่ให้ครับซึ่งดีมาก very good very good แม่งอย่างนี้ถือว่าดวงดีป่ะ สวยครับแสดงว่าได้แล้วดิใช่ป่ะโอ้โหมาใครมาเร่งเครื่องตอนเนี้ย โอ้โหฮันแน่ชอบเร่งเครื่องกับเราอะ <laughs> โอ้โห ได้ปะ เดี๋ยวปืนเอาไม่ได้เหรอ อ๋อขาดไอ้เจ้านี่ผมเอาตังค์ไปซื้อเอาดีกว่า คือจะว่าโชคดีไหมอะได้ M4 ไอ้เจ้าเนี่ยสองกระบอกเว้ย เป็นไปได้เหรอวะ แล้ว <laughs> มันซ้ำไง นี่ก็ขึ้นรัวๆเลยครับ โอเค ผมเอาไปช้อปปิ้งก่อนนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอแลกก่อนตอนนี้คือโลกไปหมดแล้วนะครับเอามา happy กับสิ่งที่เราได้ดีกว่าครับ โฟกัสกับสิ่งที่เราได้ดีกว่าครับ เรียบร้อย สุดยอด ต่อไปจะเป็นปืนนะซึ่ง ห่างกันสักพัก ห่างกันสักพักนะเพื่อนโอเคได้เจ้านี่มาแล้วครับเรียบร้อยคลิปนี้ค่อนข้างนานพอสมควรนะแต่ผมจะพยายามตัดให้มันแบบให้มัน ย่นระยะเวลาให้มากที่สุดแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะใครชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับทุกคนนะใครยังไม่กดติดตามยังไม่กด follow นะฮะฝากด้วยนะผมจะอัพคลิปนะครับผมจะมี Free Fire FIFA PUBG นะ PUBG แล้วก็คลิปอื่นๆที่อยากทำนะฮะก็ประมาณนี้นะถือว่าหลากหลายนะเพราะว่าเล่นหลายเกมนะครับก็ใครชอบใจอย่าลืมกดไลค์ครับผมไปละคุณผู้ชมย้ำเป็นล้านรอบละบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับผมไปละบ๊ายบาย